อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner นะคะ วันนี้จะมาทำมะม่วงแผ่นเหมือนเช่นเคยนะคะคราวก่อนทำยังไม่ชำนาญ คราวนี้ค่อนข้างจะชำนาญ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาต นี่ค่ะกล้องนิดนึงนะคะ นี่นะคะตัวอย่างที่เราชำนาญแล้ว <laughs> ยอตัวเอง สวยงามมากเลย เนี่ย แห้งแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า งามมากเลยแล้วก็อร่อยด้วยนะคะคราวก่อนทำแบบเหนียว ไม่เคยทำเพิ่งทำครั้งแรก ก็เลย ให้อภัยกันนะคะเพื่อนๆ เอาเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมาก มีช้อนนี่แหละค่ะ ช้อนกับมะม่วงกวน มะม่วงกวนเราก็จะไม่ไม่ข้นมากเหมือนแต่ก่อนนะคะ นี่เราเอาตรงกลางให้เพื่อนๆชมเลยนะคะ ช้อนเดียวค่ะ แล้วก็ ลูบไปเลย แล้วก็จะได้แผ่นเท่า ตามที่ต้องการเลย
อันนี้แบบ เปิดไง อันนี้เปิดไง เอาเปิดไง
เป็นไงคะชำนาญขึ้นนะคะ
เปิดไง
ชำนาญขึ้นนะคะ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆจ๋าเกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อย รอนานไหมคะ มองไม่เห็นเลยมันไกล ขอบคุณห้าล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กดหัวใจให้ด้วยนะคะ หัวใจค่ะ หัวใจร้อนมากเลยวันนี้ ร้อนมาก ร้อนมาก ตอนนี้เราชำนาญแล้วนะคะ ก็จะทำแผ่น ช้อนเดียวพอ มันก็จะบางนะคะเพื่อนๆจ๋า บางแล้วก็สวยด้วย ทำแบบสวยเลยคราวนี้ เขาก่อนเหนียวเหมือนตั้งเมเลยค่ะ เหมือนเราว่าเราใส่แบเซเลย แต่คราวนี้ไม่ไม่ใส่แบเซ ไม่มีแบเซค่ะ มีแต่มะม่วงล้วนๆนะคะ น้ำตาลก็ไม่ใส่ คราวนี้โชว์ความสวยอย่างเดียวเลยค่ะ แม่ต้องให้อภัยนะคะ มือใหม่ ใครเข้ามากด ไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ อืม แล้วก็ทำตรงกลางให้เพื่อนๆดูก่อนดูโชว์ความสวยงามนะคะ ไม่ได้โม้นะคะ คราวนี้เอาจริง อยู่ไกลเลยไม่เห็นว่ากี่ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ Madam Kapi Tanner คราวนี้ มืออาชีพแล้วค่ะมืออาชีพ ของเรามีเนื้อมะม่วงล้วนๆนะคะเพื่อนๆ มะม่วงอย่างเดียวเลย น้ำตาลก็ไม่ใส่นะคะ กวน ทุกอย่างมันอยู่ที่การฝึกฝนนะคะ เราก็ไม่เคยทำมาก่อน แต่ก่อนบ้านเราก็ไม่มีมะม่วงนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะ สิบล้านดวงใจที่เข้ามารับชมมะม่วงกวนมะม่วงแผ่นนะคะทำมะม่วงแผ่น ทางพิจิตรเขาจะเรียกส้มแผ่นนะคะเพื่อนๆ แต่ทางเราก็จะเรียกมะม่วงกวน สีจะสวยมากเลยค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ผสมกับมะม่วงอกร่องนะคะ
จะแบบ
หวานฉ่ำเลยค่ะ
จะแบบเขาถามว่าขายไหม เขาถาม
ขายค่ะ ขายค่ะ ขายนะคะ ขายแต่ยังไม่รู้ราคาเลยไหมคะ มือใหม่นะคะ ขายค่ะ ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆที่ เขาอยู่สวีเดนเขาก็จองมาห้ากิโลนะคะเพื่อนๆ แต่เราก็คิดไม่แพงนะคะ คนกันเอง
นอนดี
แจกมั่งแถมมั่งนะครับ
ๆเขียว
เพื่อนๆใน Facebook นี่จะพิเศษ ในใน YouTube นี่ก็จะพิเศษมากเลยค่ะ เพื่อนๆชมนะคะ เห็นไหมคะ เหมือนไข่ดาวเลย เท่ากันเป๊ะเลย ตอนแรกๆนะ ไม่เอาไหน ตอนแรกๆแผ่นนี่โยไปเยมาแล้วก็ไม่เรียบด้วย แรกๆก็แหม ทำทำโดยไม่ได้เรียนรู้อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอเปิดโทรศัพท์ดูด้วยนะคะ จะได้ตอบคอมเมนต์ถูก ขอบคุณมากนะคะ เกษราพรมาเริงสิทธิ์ขอบคุณโอซ่ามากค่ะ ขอบคุณมากเลย ไม่ส่งต่างประเทศค่ะ เขาจะกลับมาเที่ยวประเทศไทยนะคะ น้องโอซ่า น้องคนหนึ่งคือน้องอ่าเขาชื่อ เค อาร์ Lifestyle สวีเดนนะคะ เขาจะกลับประเทศไทยนะคะ น้องจ๋า ถ้าเราส่งต่างประเทศตอนนี้จะไม่คุ้มค่ะ เพราะว่าค่าส่งจะแพงมากนะคะ ค่าภาษีแพงมากเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ทุกๆคนขอบคุณเกษราพรมะเริงสิทธิ์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ สิบสอง ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะที่เข้ามา ติดตามรับชมกันนะคะ ขอบคุณมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ขอบคุณน้องโอซ่ามากค่ะ น้องเกษราพรมาเริงสิทธิ์บอกว่าน่ากินจังเลย ขอบคุณมากค่ะ เราพักอยู่พัทยาช่วงนี้ลงมาอุบล เธอส่งทางไหนสะดวกเร็วกว่า ส่งไปรษณีย์ก็เร็วนะคะ ส่งทางไปรษณีย์ก็เร็วนะคะ น้องขาวันนั้นส่งส่งมะม่วงให้ให้กับน้องคนหนึ่งค่ะอยู่อุดร ส่งวันเสาร์วันวันจันทร์ก็ถึงแล้วค่ะ ก็เร็วมากนะคะ ขอบคุณ สิบสาม ล้านดวงใจนะคะ ทีนี้เรามาทำเป็นปีแรกค่ะน้องโอซ่า มันก็เลยขลุกขลักนิดหน่อย แต่ปีหน้าแก้ตัวใหม่นะคะ อ่าฮะ หมายถึงส่งพัทยาหรืออุบล ระยะทางมันจะพอๆกันไหม อุบลมันน่าจะหก หกชั่วโมงเนาะไปกลับ พอๆกันค่ะ ส่งอุบลจะเร็วกว่านะคะ คิดคิดเอาเองนะคะ เพราะว่าระยะทางจากโคราชไปพัทยาก็ประมาณหก หกชั่วโมงแค่พอๆกัน วันสองวันก็ถึงค่ะน้องโอซ่าวันสองวันก็ถึง สวัสดีค่ะน้องผัดไทยเป็นไงบ้างคะที่สวิตหนาวไหมคะ สวัสดีค่ะวันนี้ไม่ออกไปเดิน เล่นเหรอคะ โอ้โหอยู่ประเทศไทยนะคะ ร้อนค่ะแต่อยู่สวิตก็หนาวเนาะ เป็นไงบ้างน้องผัดไทยสุขภาพดีขึ้นหรือยังคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะได้ข่าวว่าสวิตเซอร์แลนด์เดี๋ยวนี้มัน น้องโอซ่าบอกว่า แล้วถ้าเราสั่งเอาวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้จะอยู่อุบลจะได้ไหมคะจะกลับพัทยาวันที่ยี่สิบสอง น่าจะได้นะคะน้องโอน้องโอซ่าน่าจะได้นะคะ น้องโอซ่าส่งที่อยู่มาเลยค่ะส่งที่อยู่มาเลย นะคะ ส่งที่อยู่มาเลยค่ะเดี๋ยวพี่จะส่งไปให้นะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องราคานะคะ เดี๋ยวจะส่งไปให้ชิมก่อนเนาะดีไหม ส่งไปให้น้องโอซ่าชิมก่อน พี่จำได้อยู่เขาก่อนน้องโอซ่าก็เข้ามาเยี่ยมพี่ในนี้เนาะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะขอบคุณสิบห้าล้านดวงใจนะคะ เรามาอยู่บ้านเราก็มีโครงการหลายอย่างนะคะเพื่อนๆจ๋า โครงการเพาะผักหวานนะคะ แต่ปีหน้าก็จะมีการแจกเม็ดผักหวานนะคะเพื่อนๆจ๋าปีหน้าปีนี้ยังปีนี้แจกไม่ทันค่ะเพราะว่า เราเราจะทำการเพาะแล้วนะคะมันจะส่งไม่ทันนะคะ น้องโอซ่าบอกตรงๆนะคะ ไม่รู้ราคา บอกตรงๆนะคะ ไม่รู้ราคาแต่ว่า น้องส่งส่งที่อยู่มาเลยค่ะ ส่งที่อยู่มาเลยแม่ค้าคนนี้กินก่อนจ่ายทีหลังค่ะ อร่อยค่อยจ่ายตังค์นะคะ ไม่อร่อยไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะ ได้ค่ะได้ จะส่งที่อยู่มาทาง Messenger ได้ค่ะได้ค่ะ ส่งมาเลยค่ะ แล้วจะส่งไปให้เลยนะคะ น้อง น้องโอซ่า เดี๋ยวจะส่ง ส่งไปให้ชิมเลยค่ะ น้องจ๋าไม่มีเฟซก็ส่งชื่อเฟซอ่าฮะเฟซชื่อภาษาไทยนะคะ ประหยัดสินทันเนอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพิมพ์พิมพ์ให้ดีไหมพิมพ์ให้ ชื่อเฟซเฟซชื่อนี้ค่ะ ประหยัดสินทันเนอร์ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณ ยี่สิบ ล้านดวงใจนะคะ ที่เข้ามาชมทำส้มแผ่นนะคะ ทางทางพิจิตรจะเรียกส้มแผ่น ทางบ้านเราเนี่ย แต่ก่อนก็ไม่ไม่ไม่มีนะคะ มีก็มีน้อยจะทำกินเอง ตอนนี้เรามีมะม่วงเยอะนะคะ ก็เลย ก็เลยจะทำทำเป็นปีแรกค่ะเพื่อนๆจ๋าทำเป็นปีแรก ทีนี้มันมะม่วงมันเยอะมันร้อนค่ะ มันก็เลยสุกสุกเยอะขายไม่ทันนะคะ แล้วอีกอย่างเราก็จะเพิ่งจะเป็นแม่ค้าก็เลยไม่ไม่ไม่เร็วนะคะ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่ใช่กินฟรีนะคะ กินแล้วอร่อยแล้วก็ เดี๋ยวจะไปสืบราคาให้นะคะ แต่ไม่ไม่ไม่ อย่าไปคิดอะไรมาก น้องโอซ่า อย่าไปคิดอะไรมาก เราคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันในในนี้นะคะ เพื่อนกันแบ่งกันกิน ไม่ชอบกินฟรีเพราะมันเหมือนกินแรงคนอื่น อุ้ยอย่าไปคิดอะไรมากค่ะ น้องโอซ่าจ๋า คิดว่าแค่เรารู้จักกันนี่มันก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นเป็นบุญที่เราได้เคยทำร่วมกันนะคะ เราเคยทำร่วมกันได้มารู้จักกัน เป็นโชควาสนา เพราะว่า จะว่าเป็นแม่ค้านะ เราก็เป็นลูกลูกชาวนานะคะน้องโอซ่า ลูกชาวนา เราไม่ได้มี ความคิดที่เราจะเป็นแม่ค้า ทีนี้ของเราเยอะนะคะ ของเราเยอะ เราก็ทำไป มีคนถามซื้อเราก็ขาย มะม่วงก็เหมือนกัน เราไม่ได้ขายเอากำไรอะไรนะครับ เราทำอย่างมีความสุขเราขายไป ขายไปแจกไปค่ะ เข้าใจค่ะน้องขาเข้าใจค่ะว่าไม่ชอบกินฟรี พี่ก็เหมือนกันก็ไม่ชอบกินฟรีเหมือนกัน ชอบที่ว่าเราจะจ่ายเงินสบายใจนะคะ แต่ไม่ฟรีแน่นอนค่ะ ไม่ฟรี นะคะ ขอบคุณ สิบสี่ ล้านดวงใจนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ นี่ทำเสร็จแล้วกระด้งหนึ่งค่ะ <laughs> น้องโอซาไม่ต้องกลัว ตอนนี้เริ่มชำนาญแล้วค่ะ เริ่มชำนาญแล้ว ไปเห็นที่พิจิตรนะคะ เขาทำเล็กมากเลย เขาทำแผ่นเล็กๆ เขาจะใช้ใบ ใบจานค่ะรอง ใบจานใบหนึ่งก็จะทำได้สองสาม สองสามแผ่น อุ้ยเขาเก่งมาก นั่นเขาชำนาญนะคะ ที่พิจิตรเขาชำนาญมากเลย น้องโอซ่าจ๋าพี่ไม่มีพี่ยังไม่มีกล่องใส่นะคะพี่จะใส่ถุงไปได้ไหมคะ ตอนนี้เริ่มชำนาญแล้วค่ะ ขอบคุณสิบสี่ล้านดวงใจนะคะที่อยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณน้องผัดไทยนะคะน้องผัดไทย ในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ตอนนี้เริ่มเริ่มชำนาญยึกยักยึกยัก <laughs> เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเสร็จ ขอบคุณมากนะคะสิบเจ็ดล้านดวงใจสิบเจ็ดล้านดวงใจเข้ามา กดหัวใจให้ด้วยนะคะกดหัวใจกด กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จุดนิ้วโป้งให้ด้วยนะคะนิ้วโป้ง วันนี้มาไลฟ์สดทำมะม่วงแผ่นแก้ตัวคราวที่แล้วไม่สวยเลยค่ะ เหนียวมาก กวนนานค่ะกวน หลายชั่วโมง เป็น เป็นแยมเลยค่ะ ยิ่งกว่าแยมอีกคราวก่อนเหนียวนึบเลย ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ขอบคุณ สิบเจ็ด ล้านดวงใจ อยู่เป็นเพื่อนกันตลอดนะคะ เพื่อนๆชมค่ะ คราวนี้เหมือนไข่ดาวเลยเนี่ย ทำชำนาญมากเลย ตอนนี้ชำนาญมากเลย ตอนนี้ยืนแล้วค่ะ ยืนเพื่อความไว ตักชึบตักชึบเลย เหมือนเราทำไข่ไข่ดาวเลยตอนนี้ เหมือนทอดไข่ ขอบคุณ ยี่สิบ ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ด้วยนะคะ ยี่สิบ ล้านดวงใจ ขอบคุณมากค่ะ กี่นาทีแล้ว เดี๋ยวหมดกระด้งนี้เราก็จะพักแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า ใครอยากชิมมะม่วงแผ่นของ Madam Kapi Tanner ส่งที่อยู่มาได้เลยนะคะ ตามที่ติดไว้ให้นะคะ ชื่อเฟซประหยัดสินทันเนอร์นะคะ ประหยัดสินทันเนอร์เฟซบุ๊กใครอยากชิมส่งที่อยู่มาได้เลยนะคะ รอบโปรค่ะ รอบโปร ขอบคุณ สิบหก ล้านดวงใจนะคะ ใครผ่านมาผ่านไปแวะเข้ามาชมนะคะ มะม่วงแผ่นค่ะ มะม่วงแผ่น มะม่วงตอนนี้มัน มันร้อนมากนะคะ มันก็จะสุกเร็วนะคะ สุกเร็ว เราก็เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะคะ ถนอมอาหารไม่ให้มัน เอ่อ เอาทิ้งไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ เพราะมะม่วงมันยังดีๆอยู่ กินก็ไม่ทันแล้วค่ะ ตอนนั้นทำนานมากเลย ตอนนั้นกระด้งหนึ่งทำนานมากเลย วันนี้ได้สองกระด้งแล้วค่ะเพื่อนๆ สองกระด้งแล้วนะคะ ทุกคน ขอบคุณ สิบห้า ล้านดวงใจที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมาก ขอบคุณมากนะคะ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ Madam Kapi เมียฝรั่งผัวตายนะคะ มากลับมาอยู่เมืองไทยก็หาอาชีพทำค่ะ ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ นี่ก็ทำครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ที่ทำ ทำส้มแผ่น มะม่วงกวนว่างั้นเถอะนะ มะม่วงกวน เคยซื้อแต่เขากินนะคะ เพื่อนๆจ๋า แหมบางครั้งก็เหนียวมาก บางครั้งก็อร่อยมาก ทีนี้เรามาดูว่าเราจะทำยังไงที่มันจะไม่ให้เหนียวติดฟันนะคะ เพื่อนๆใหม่ๆเลยนะคะ ใหม่ๆสดๆเลย ใหม่ๆเลยค่ะเพื่อนๆเอาแล้วค่ะ เสร็จกระด้งที่สองแล้วนะคะ ขอบคุณ สิบหก ล้านดวงใจนะคะ วันนี้ขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า น้องผัดไทย <laughs> พี่จะไปแล้วค่ะ น้องผัดไทยขอบคุณมากนะคะ ได้สองกระด้งแล้วค่ะ น้องผัดไทยทำส้มแผ่นนะคะ น้องผัดไทยขอบคุณมากค่ะ สวยไหมคะนี่ ตอนนี้ชำนาญและเท่ากันหมดทุกทุกทุกไข่เลยค่ะ ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ